อันนี้ลูกเจ้า ไอ้มดแดงครับ SK 520 เป็น ลูกกระทบนะครับ สวยงามมากเหมือนพ่อเขาไม่มี หัว โล้นครับหัวสวย SK 520ครับ แดงเข้มเลยครับ ท้องเจ้าโชคครับท้องเจ้าโชคได้4 ถึง 4 เดือนกว่าแล้วครับ4 เดือนกว่า ท้องกำลังเริ่ม โตแล้วครับ SK 520ลูกสาว SK 520สวยงามครับท้ายหลัง สวย สูง ประมาณ160-70นะครับ ถ้าประมาณสูง160ได้สวยมาก ใหญ่มาก